มีนะครับหลังนี้เยอะเลยนะครับกุ้งนะ นี่ครับ มานนะครับ หลังที่สี่นะครับของไม้นี้นะครับ เยอะอยู่นะครับครับ เต็มเลยนะ ครับครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับก็วันนี้ผมจะพามาเล่ มุ้งดักกุ้งดักปลานะครับที่ว่าผมดักกุ้งฝอยไว้นะครับก็ช่วงนี้ก็คือหากุ้งขายนะครับ ก็คือหารายได้นะครับหารายได้ช่วงโควิดนะครับหากุ้งขายนะครับก็เหยื่อที่ว่าผมใจดักก็คือ เหยื่อเดิมนะครับเหยื่อหัวหานไก่นั่นก็เหยื่อหัวหานหมู นะครับกัดทั้งหมดวันนี้ก็คือผมดักทั้งหมดกัด7หลัง นะครับกับไม้แถวบ้านที่ว่าผมเคยพาข้าวมาดักนะครับก็คือข้างในนี้ก็คือมีอยู่ทั้งหมด4หลังนั่นก็ไม้ข้างนอกที่ว่าข้างถนนนะครับมีอยู่3หลังนะครับเพราะว่าไม้นูก็คือ เล็กๆก็คือผมดักไม้นูมดนั่นนะครับไม้ข้างนอกที่ข้างนู้นนะครับแต่ว่านั้นนะครับคือน้ำมันโลนนะครับน้ำมันโลนอากาศมันโลนก็เลยตายหมดนะครับกุ้งนะครับก็เลยลงใหญ่มาไม้ข้างในอีก4หลังนะครับนั่นก็ตั้งไว้ข้างนอก3หลังนะครับครับเราก็มาลุ้นไม้ข้างในกันก่อนนะครับไม้ที่ว่าน้ำลึก นะครับครับเดี๋ยวเราก็มายกกันเลยครับผมจะไม้นะครับเช้านี้ครับ ครับก็ไม้นี้ก็คือไม้หนามลึก นะครับ กระดักไว้ข้างในนี่ก็คือ4หลังนะครับผม บอกว่าถ้าว่าตั้งไว้ข้างนอกเม็ดก็ กุ้งตายอีกแล้วนะครับข้างนอก ก็เลยเอามาข้างในด้วยนะ ปลาบูนะครับข้าวไปนะ ลูกนี้ไม่มีกุ้งเลยครับผม ปลาบูข้าวไปกินหมดครับ นี่ครับตัวลายนะครับเข้าไปกินเลยนะ มีอยู่2ตัวนะครับกุ้งข้างในครับผม หลังที่2นะครับ มีนะครับหลังนี้เยอะเลยนะครับกุ้งนะ นี่ครับ มานะครับ ครับเยอะเลยนะครับกุ้งนะ อย่างมาเลยนะครับหลังนี้นะครับ มาลุ้นหลังที่3นะครับของไม้นี้นะครับไม้หนามลึกนะครับ หลังที่2กับมานะครับเมื่อกี้นี้ หลังเหล็กเสียดายนะครับตาบูข้าวไปนะ หลังนี้ก็มีนะ แต่ว่าก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะ หอยเยอะจริงๆนะครับถูกไม้นะครับ ก็มีอยู่นะครับกุ้งนะครับลูกนี้นะ หลังที่4นะครับของไม้นี้นะครับ เยอะอยู่นะครับครับ เต็มเลยนะ หมานะครับหลังที่4ครับผม ครับ เหยื่ออาหารไก่ไข่นะ เต็มเลยนะ นะครับเดี๋ยวก็ไปลุนไม้ข้างถนนกันอีก3ลูกนะ นะครับ ก็มาลุน ไม้ข้างนอกกันนะครับอีก3หลัง นะครับ หรือว่าหลังที่5นะครับหลังนี้ นะครับ ไม้ข้างนอกก็คือผมก็ตั้งที่เดิม ตายนะครับมาดูเสียดายนะ นี่นะครับไม้นี้นะ นี่ครับ <coughs> กุ้งตายนะ เสียดายมากเลยครับตายอีกแล้วครับ หลังที่6นะครับ ของไม้คางถนนนะ ตายอีกแล้วนะ โอ้โห ต้องเอาข้าวไปข้างในเลยเนี่ยไม่ไหวเลยกับแบบนี้ ก็มาดูผลงานนะครับที่ว่าได้เช้านี้นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าก็ยังหมานนะครับนี่ก็ น่าว่าได้นะครับสัก ครึ่งโลน่าจะได้ครับผม นี่ครับ ก็ได้ไม้ข้างในอย่างเดียวนะครับไม้น้ำลึกนะครับ กับไม้ ข้างถนนนะครับที่ว่าผมพาไปดูเมื่อกี้3หลังนะครับก็คือตายเม็ดเลยนะครับกุ้งนะครับในกรณีก็คือจะเก็บยายมาไม้ข้างใน นะครับ ก็คอยมาลุ้นกันต่อนะครับพรุ่งนี้เช้าครับผม ครับก็สำหรับวันนี้ก็ ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับ ลากันก่อนกับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ